ธุรกิจนี้จะทำในรูปแบบนี้ นั้นต้องมีวิธีเดียวคือจะต้องปรับขบวนการต่างๆเลยว่าถ้าจะทำพี่น้อง timing มันไหลมาจนถึงณจุดหนึ่งก็คือเมื่อสองปีที่ผ่านมาผมได้จับโปรเจกต์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยก็เลยจับมือมาร่วมกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงก็เลยวางแผนกันก็เป็นประเด็นที่ผมพูดกับพี่น้องไปตั้งแต่ตอนต้นว่าถ้าเราทำเราก็จะเจอปัญหาเหมือนเขาถ้าเราขายเครื่องวันนี้เราจะขายอะไรสรุปธุรกิจเราแล้ววันนี้เราจะมองยังไงว่าและกลุ่มไหนที่เราจะเอากาแฟของเราไปยังกลุ่มไหนและสำคัญนั่นจึงเป็นเรื่องใหญ่มากที่เราต้องมาวางแผนกันทั้งระบบเลยว่าสรุปเครื่องไม่ใช่เป็นเรื่องยากวันนี้ท่านไปหาซื้อไหนก็ได้เครื่องกาแฟเยอะแยะไปเดี๋ยวนี้ในตลาด สองสาม หมื่นมีเยอะแยะไปแต่ส่วนใหญ่ก็ไปตกที่เดี๋ยวที่ผมพูดเมื่อกี้ตายหมดนั่นก็คือปัญหาใหญ่ของ ยี่สิบสี่ ก็เลยปรับหมดเลยนั่นคือเป็นที่มาของการทำโครงสร้างทั้งระบบวันนี้ท่านมาที่นี่ผมบอกเลยว่าเราบอกท่านว่าเราไม่ได้ขายเครื่องกาแฟอย่างเดียวเราขายธุรกิจพอเข้าใจไหมครับวันนี้มาที่นี่ท่านไม่ได้บอกว่าผมจะให้ท่านไปแบกตู้ขายนะครับแต่วันนี้ผมบอกว่าผมกำลังขายไอเดียธุรกิจทำไมเราถึงเติบโตมากเพราะผมขายธุรกิจผมขาย option ทุกอย่างครบหมดเลยแล้ววันนี้ท่านมาเพียงแค่ท่านเริ่มเดินยังไงเราก็เดินตามระบบที่เราวางไว้ให้เรามีกาแฟครบเรามีทุกอย่างครบเรามีโรงงานเรามีทุกอย่างเรามี outsource ทั้งหมดเลยที่ท่านเป็นกังวลกังวลของท่านเราจบไปแล้วโอเคไหมครับนี่คือเป็นที่มาของการเริ่มต้นนั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องราวของเราแล้วก็เดี๋ยวพี่น้องจะได้ไปได้ว่าอ๋อ story ที่เรากำลังพูดทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจนี้และมันยั่งยืนได้แบบไหนและปกติและในกลุ่มเป้าหมายที่เราเดินคือกลุ่มไหนชัดเจนนั้นให้ดูนะครับนั้นก็